ณหมู่บ้านเล็กริมภูเขาหลูซาน มีชายชรานามว่าลุงถู อายุหกสิบกว่าปี ร่างกายผอมโซ เสื้อผ้าเก่าขาดจนแทบปะไม่ไหว เขาเคยมีครอบครัวใหญ่ เมียตายจากด้วยโรคร้าย และมีลูกชายสามคน ลูกสาวหนึ่งคน แต่เมื่อพวกเขาเติบโตขึ้น ทุกคนต่างจากไปเมืองใหญ่ ทิ้งให้ลุงถูอยู่เพียงลำพัง ทุกค่ำคืน ลุงถูต้องนั่งมองเตาไฟพร้อมกับน้ำตา เขาเคยหวังว่าลูกๆจะกลับมาเยี่ยม แต่กลับไม่มีแม้แต่เงา ผู้คนในหมู่บ้านต่างเมินเฉย ชาวบ้านหลายคนหัวเราะเยาะว่า คนแก่จนจนเช่นเจ้า ไม่มีค่าแม้แต่ข้าวหนึ่งถ้วย หัวใจของลุงถูค่อยๆแตกสลายทีละน้อย แต่สิ่งเดียวที่ยังทำให้เขาหายใจต่อไป คือการปลูกผักเล็กๆหลังบ้านเพื่อเลี้ยงตัวเอง ฤดูหนาวปีนั้น หนาวที่สุดในรอบหลายสิบปี ลมแรงหิมะตกหนัก ลุงถูไม่มีฟืนเพียงพอ เขานั่งตัวสั่นอยู่ในกระท่อมที่ผุพัง มีเพียงเสื้อเก่าห่มซ้อนกันสองสามชั้น แต่ก็ไม่อาจกันความหนาวได้ วันหนึ่งเขาล้มลงหมดสติข้างกองผักที่เหี่ยวเฉา เด็กชาวบ้านผ่านมาเห็น แต่กลับหัวเราะและวิ่งหนี ไม่มีใครเหลียวแล ลุงถูได้ฝันว่าเขาเดินอยู่บนสะพานไม้เก่า เห็นเงาของบรรพบุรุษยืนอยู่ ท่านเอ่ยว่า ความทุกข์คือครูผู้ยิ่งใหญ่ หากยังมีลมหายใจ เจ้าจงหาความหมายในชีวิต มิใช่รอวันตายไปเฉยๆ เมื่อฟื้นขึ้นมา ลุงถูน้ำตาเอ่อ แต่หัวใจกลับอบอุ่นขึ้น เขาตัดสินใจว่าจะไม่ยอมตายอย่างไร้ค่า เช้าวันหนึ่ง หลังพายุหิมะสงบ ลุงถูออกไปหาไม้ฟืนที่ชายป่า เขาบังเอิญได้เก็บถุงผ้าเก่าขาดใบหนึ่ง ข้างในมีเพียงเมล็ดพันธุ์แปลกประหลาดสีทอง เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่กลับรู้สึกถึงพลังบางอย่าง เขาจึงปลูกเมล็ดพันธุ์นั้นในดินหลังบ้าน รดน้ำทุกวันด้วยความใส่ใจราวกับดูแลลูกหลานที่ทอดทิ้งไป ไม่นานนัก ต้นกล้าแปลกประหลาดก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ใบสีเขียวสดชื่น แม้ในฤดูหนาวอันโหดร้าย มันก็ยังงอกงาม ชาวบ้านเริ่มแปลกใจ ต่างก็มามุงดู แต่ก็หัวเราะเยาะว่า ต้นไม้ประหลาดจะให้อะไรแก่เจ้าได้ นอกจากความฝันลมๆแล้งๆ ลุงถูเพียงได้แต่ยิ้มเงียบๆ และดูแลมันต่อไป หลายปีผ่านไป ต้นไม้ประหลาดนั้นออกผลสีทองดุจอำพัน เมื่อมีคนชิมเข้าไป กลับหายจากโรคภัย แรงกายกลับมาแข็งแรงราวกับหนุ่มสาว ข่าวลือแพร่สะพัดไปไกล พ่อค้าจากเมืองใหญ่แห่กันมาขอซื้อต้นไม้ บ้างก็เสนอเงินทองมหาศาล บ้างก็ถึงขั้นจะสร้างคฤหาสน์ให้ แต่ลุงถูไม่ยอมขาย เขาเพียงอยากเก็บผลไม้นั้นมาแจกจ่ายให้ผู้ยากจน คนเจ็บไข้ในหมู่บ้าน ไม่นานหมู่บ้านเล็กๆ ก็เปลี่ยนเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียง ผู้คนเริ่มเคารพลุงถู จากชายชราผู้ไร้ค่า กลายเป็นท่านอาจารย์ถู ผู้เปี่ยมเมตตา เมื่อข่าวลุงถูร่ำรวยด้วยต้นไม้ทองแพร่สะพัด ลูกทั้งสี่ที่เคยทอดทิ้ง ก็กลับมาพร้อมหน้ากัน พวกเขาแต่งตัวดี บ้างก็แสร้งทำเป็นกตัญญู บ้างก็พูดเสียงดังอ้างว่าเป็นทายาทแท้จริงของลุงถู ชาวบ้านที่เคยเห็นกับตา ต่างพากันโกรธ บ้างตะโกนด่าว่า ตอนที่ลุงถูหนาวจนจะตาย พวกเจ้าอยู่ที่ไหน อย่าเพิ่งมาอ้างบุญคุณเอาตอนนี้เลย เสียงตำหนิมากมายไปทั่วลานบ้าน บางคนถึงกับหยิบก้อนหินจะขว้างไล่ ลูกๆหน้าซีดเผือด แต่ก็ยังพยายามฝืนยิ้ม ขอเอาใจพ่อเพื่อหวังสมบัติ ลุงถูมองพวกเขานิ่งนาน น้ำตาคลอ แต่ก็ถอนหายใจยาว ตอนข้าลำบากไม่มีใคร แม้แต่พวกเจ้า แต่เพราะข้าเป็นพ่อ ข้าก็ไม่อาจหันหลังให้ลูกได้หรอก ชาวบ้านต่างเงียบไป ลุงถูยกมือห้ามไม่ให้ใครทำร้ายลูกๆ แล้วเอ่ยต่อด้วยเสียงหนักแน่น สมบัติที่แท้จริงมิใช่ผลไม้ทองเหล่านี้ แต่คือความศรัทธาของผู้คน หากพวกเจ้าต้องการเงินทอง ข้าจะให้ แต่หากพวกเจ้าต้องการความเคารพ จงกลับไปสร้างมันด้วยน้ำมือของตนเอง ลูกๆก้มหน้าน้ำตาไหล บ้างสำนึกผิดจริง บ้างก็ยังมีความโลภแอบแฝง แต่เมื่อเห็นสายตาโกรธแค้นของชาวบ้าน ก็ไม่กล้าเอ่ยปากอวดดีอีก วันนั้นลุงถูจึงแบ่งผลไม้ทองให้เพียงเล็กน้อยเพื่อพอให้ลูกๆกลับไปตั้งต้นชีวิตใหม่ แต่ไม่ได้ยกต้นไม้หรือสมบัติทั้งหมดให้ใคร เขายังเก็บไว้เพื่อดูแลคนยากจนในหมู่บ้านต่อไป ในหลายปีต่อมา ลุงถูสิ้นชีวิตอย่างสงบ ท่ามกลางความรักและความเคารพของทั้งหมู่บ้าน เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานเล่าสืบต่อว่า คนที่ถูกทอดทิ้ง หากยังไม่ทอดทิ้งหัวใจตนเอง วันหนึ่งฟ้าจะประทานความมั่งคั่งที่แท้จริงให้ ข้อคิดสอนใจ พ่อแม่ให้อภัยได้เสมอ แต่โลกภายนอกจะไม่ให้อภัยแทน การมีสายเลือดมิใช่ใบเบิกทางให้ได้รับเกียรติ ความกตัญญูและคุณธรรมเท่านั้นที่จะทำให้คนยอมรับ